เอามาเลย ด่านที่หนึ่งสไลเดอร์อันเล็ก ปึ๊บ โอเค เอามาด่านที่สองแล้ว เอา เป็นอุโมงค์ทางลื่น ต้องใช้ความพยายามมาก โอ้โอ้เหยียบผิด เอาละ จะทำไงต่อ โอ้โอ้โห โอ้โอเค เก่งมาก โอ้ย ผ่านด่านสองไปแล้ว ด่านที่สามเป็นสไลเดอร์อันใหญ่
อันนี้อันนี้มาเล่นกับผมแล้ว
โห ครับ เอาผ่านด่านนี้ก่อนเร็วลงมาเลย
อยู่บนหลังคา
เอาลงมาเลย โอ้โห สุดยอด
อันนี้มันลื่น